You are listening to AnythingTalk Podcast.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์เช่นเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับผมนนท์เทวันเอกมลกุล ผู้ดำเนินรายการ AnythingTalk Podcast และวันนี้เราก็อยู่กันมาถึง episode ที่ ห้า กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ กฎหมาย พี ดี พี เอ คืออะไร สำคัญกับเราอย่างไง ทุกวันนี้ครับ ระบบดิจิตอลหรือว่าระบบเครือข่ายออนไลน์ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้วครับ มีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารครับมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกใช้ โดยแต่ละช่องทางที่เราใช้งานเนี่ยก็จะมีการเข้าไปเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเรา ก่อนเข้าใช้งาน ตามแต่ที่เจ้าของช่องเนี่ยจะเรียกขอข้อมูลครับ การที่เราจะให้ข้อมูลส่วนบุคคลใครไปเนี่ยก็ต้องทำการพิจารณาด้วยว่าให้ใครไป ให้เพราะอะไร หากถูกต้องตามวัตถุประสงค์เนี่ยก็ดีไปครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยจะใช้เพื่อวัตถุประสงค์นั้นจริงๆและจะไม่นำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้เพื่อผลประโยชน์อื่น นอกเหนือจากความยินยอมของเรา ซึ่งวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ เพิ่งมีการออกใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ พี ดี พี เอ ครับ ว่าแต่ พี ดี พี เอ เนี่ยมันคืออะไร พี ดี พี เอ ครับ ย่อมาจาก Personal Data Protection Act นะครับเป็นกฎหมายที่ออกมาคุ้มครองสิทธิเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล เช่น การควบคุมไม่ให้องค์กรเนี่ยนำข้อมูลไปใช้โดยไม่ได้รับความยินยอม ด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยครับ มีการล่วงละเมิดสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นกฎหมายฉบับนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค และก็จะเข้ามามีบทบาทในการให้ความคุ้มครอง และก็ให้สิทธิที่ควรจะมีต่อข้อมูลส่วนบุคคลของเราเองได้ครับ รวมไปถึงจะเข้ามาสร้างมาตรฐานของบุคคลหรือว่านิติบุคคลในการเก็บข้อมูล รวบรวม ใช้งาน หรือว่าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งทั้งหมดนี้ครับล้วนเกี่ยวกับพรบฉบับนี้ที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามทั้งสิ้นเลยครับ หากใครหรือองค์กรใดไม่ปฏิบัติตามนะครับ ก็จะมีบทลงโทษตามกฎหมายตามมาแน่นอนครับ ซึ่งบทลงโทษของ พี ดี พี เอ สำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับ มีโทษทั้งทางแพ่ง ทางอาญา และโทษทางปกครองด้วยครับ โดยข้อบังคับกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ จะให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ข้อมูลการศึกษา ฐานะการเงิน ประวัติสุขภาพ ประวัติการทำงาน และข้อมูลส่วนบุคคลประเภทอื่นๆของเรานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เช่น การที่เราได้รับโฆษณาบนโซเชียลมีเดียจากข้อมูลการใช้งานของเรา โดยที่เราไม่ได้ยินยอมให้องค์กรเก็บข้อมูล อันนี้ก็เข้าข่ายผิดกฎหมายนี้เช่นเดียวกันครับ และข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันคืออะไร ข้อมูลส่วนบุคคลครับคือข้อมูลที่เราสามารถใช้ระบุตัวตนของคนคนนั้นได้ทั้งทางตรงหรือทางอ้อมแต่จะไม่นับรวมข้อมูลของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับในที่นี้เนี่ยก็จะมีพวกชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเลขผู้เสียภาษีเลขบัญชีธนาคารแม้แต่พวกภาพสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรอื่นๆที่มีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะครับก็จะสามารถ นับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลได้ด้วยเช่นเดียวกันครับรวมไปถึงข้อมูลบันทึกต่างๆที่ใช้ติดตามตรวจสอบกิจกรรมต่างๆของบุคคลครับเช่นล็อกไฟล์เนี่ย หากเป็นข้อมูลที่สามารถใช้ในการค้นหาข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆในเน็ต ก็เข้าข่ายว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลส่วนบุคคลอีกประเภทนะครับที่พรบฉบับนี้เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็มีบทลงโทษที่รุนแรงด้วยครับกรณีถ้ามันเกิดการรั่วไหลสู่สาธารณะขึ้นมานะครับ ข้อมูลนี้คือข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความละเอียดอ่อนครับ มันเป็นเช่นเดียวกันกับข้อมูลเชื้อชาติข้อมูลเผ่าพันธุ์ข้อมูลความเชื่อในศาสนาพวกนี้นะครับเหตุที่ข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความละเอียดอ่อนเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีบทลงโทษที่รุนแรงกว่าข้อมูลทั่วไปเนี่ยก็เพราะว่าหากข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความละเอียดอ่อนนี้เนี่ยมีการรั่วไหลไปสู่สาธารณะแล้วจะเกิดผลเสียที่ร้ายแรงกับผู้ที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้มากกว่าข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆครับมันจะมีผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลด้านความคิดความเชื่อการแสดงออกซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแทรกแซงสิทธิเสรีภาพและเกิดการเลือกปฏิบัติในการใช้สิทธิเสรีภาพของบุคคลได้ครับ และอาจจะนำมาสู่ความอคติแล้วก็อาจจะเกิดผลกระทบต่อชีวิตส่วนบุคคลของคนคนนั้นได้อย่างมากเลยครับ แล้ว พี ดี พี เอ เนี่ยครับให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยได้รับสิทธิอะไรบ้าง อย่างแรกครับสิทธิการได้รับการแจ้งให้ทราบ โดยการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบก่อนหรือในขณะที่รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลครับ ต่อไปเป็นสิทธิการขอเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีสิทธิ์ขอเข้าถึงและขอรับสำเนาข้อมูลส่วนบุคคลหรือขอให้เปิดเผยถึงการได้มาของข้อมูลส่วนบุคคลดังกล่าวที่ตนไม่ได้ให้ความยินยอมได้ครับ ต่อไปเป็นสิทธิคัดค้านและการเก็บรวบรวมการใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีสิทธิคัดค้านในการเก็บรวบรวมใช้หรือว่าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตนเมื่อใดก็ได้ครับ สิทธิขอให้ลบหรือทำลายนะครับกรณีที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลได้ทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยกลายเป็นข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะ และผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ถูกขอให้ลบหรือทำลาย หรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตนเจ้าของได้นะครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการทั้งในทางเทคโนโลยีและค่าใช้จ่ายในการลบหรือทำลายข้อมูลนี้ทิ้งเองนะครับ ต่อไปสิทธิในการเพิกถอนความยินยอมครับถ้าเจ้าของข้อมูลเคยให้ความยินยอมในการใช้ข้อมูลไปแล้วและต่อมาในภายหลังเนี่ยต้องการยกเลิกความยินยอมนั้นก็ต้องสามารถทำได้และง่ายเช่นเดียวกับตอนที่ ยินยอมให้ข้อมูลไปแล้วนะครับ สิทธิการขอให้ระงับการใช้ข้อมูลครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีสิทธิ์ในการขอให้ผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเอาไว้ไม่ว่าจะในกรณีการเกิดการเปลี่ยนใจไม่ต้องการให้ข้อมูลแล้วหรือว่าเปลี่ยนใจระงับการทำลายข้อมูลเมื่อครบกำหนดที่ต้องทำลายเพราะมีความจำเป็นจะต้องนำข้อมูลไปใช้ในทางกฎหมายหรือเรียกร้องสิทธิ์อันนี้ก็สามารถทำได้ครับ ต่อไปเป็นสิทธิในการขอให้แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ที่จะขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองให้มีความถูกต้อง เป็นปัจจุบันและก็ต้องไม่เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับแต่ต้องไปด้วยความสุจริตและก็ไม่ขัดต่อหลักกฎหมายครับผม สิทธิในการขอให้โอนข้อมูลส่วนบุคคลครับ เจ้าของข้อมูลครับสามารถขอให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยทำการส่งหรือโอนข้อมูลดังกล่าวให้หรือว่าส่งไปยังผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลรายอื่นโดยตรงอันนี้ก็ต้องสามารถทำได้หากไม่ติดขัดทางวิธีการและเทคนิคครับ ดังนั้น พี ดี พี เอ เนี่ยก็นับว่าเป็นกฎหมายที่เราทุกคนเนี่ยควรทราบและก็ตระหนักถึงในสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลของเราโดยเฉพาะในองค์กรบริษัทห้างร้านหรือบนแพลตฟอร์มต่างๆที่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้ใช้งานหรือว่าจะเป็นพนักงานที่ทำงานภายในองค์กรเองก็ตามทุกคนจึงได้รับผลกระทบกับการประกาศใช้ พี ดี พี เอ นี้นะครับเพื่อเพิ่มมาตรฐานนโยบายการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลให้ปลอดภัยขึ้นและจะทำให้ข้อมูลเราเนี่ยถูกนำไปใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ตามคำยินยอมของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้ให้ไว้ครับและที่สำคัญครับต้องสอดคล้องต่อ พี ดี พี เอ ด้วยทำให้กระบวนการการทำ พี ดี พี เอ เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักทีเดียวที่เราจะทำให้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น โดยเฉพาะในองค์กรขนาดใหญ่ครับที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลและมีการนำข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปใช้เป็นจำนวนมาก แบบนี้ธุรกิจต่างๆจะปรับตัวยังไงดี เมื่อพูดถึงเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลแล้วครับพวกเราก็จะนึกถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยกำลังคุยกับเพื่อนหรือว่าเข้าเว็บช้อปปิ้งออนไลน์เว็บไหนนานๆหรือบ่อยๆเข้าเนี่ย มันก็จะมีโฆษณาสินค้าชนิดเดียวกันกับที่คุณเคยพูดหรือว่าเคยเข้าไปส่องแสดงขึ้นมาเหมือนกับว่ามันรู้ความคิดของเราครับ เป็นที่มาของสิ่งที่เรามักจะได้ยินว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการดักฟังคำสนทนาของเราเพื่อเสิร์ฟโฆษณาให้ตรงกับแต่ละคน หรือว่ามีการทำ personalized ad นั่นเองครับถึงสิ่งเหล่านี้จะทำให้เห็นว่าเราได้รับโฆษณาที่ตรงกับสิ่งที่ต้องการนะครับแต่มันก็มีเส้นกั้นบางๆระหว่างการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลโดยที่เราไม่รู้กับ ความต้องการของเราเองนั่นเองครับ แล้วธุรกิจแบบไหนบ้างที่จำเป็นต้องปรับตัว ที่จริงแล้วทุกธุรกิจเนี่ยครับก็ควรจะปรับตัวเพื่อรองรับข้อกฎหมายข้อบังคับ พี ดี พี เอ นี้นะครับแต่โดยความที่ธุรกิจส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยมีการเก็บ Data กันเกือบทั้งหมดและส่วนใหญ่ก็จะมีการทำ Remarketing คือโฆษณาซ้ำไปซ้ำมา บางคนอาจจะมองว่าเป็นการสะกดจิตก็ว่าได้ครับหรือเน้นการเสิร์ฟโฆษณาแบบให้ตรงกับความต้องการของแต่ละคนโดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าที่ต้องการการใช้การตัดสินใจซื้อสูงนะครับเช่นประกันรถยนต์อสังหาท่องเที่ยว และกลุ่มที่ทำอีคอมเมิร์ซส่วนใหญ่ครับ ทั้งหมดนี้ครับเพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับและการกระทำที่ผิดที่เกี่ยวข้องกับ พี ดี พี เอ นะครับและเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อสินค้าและบริการด้วยสำหรับบุคคลในฐานะลูกค้าหรือผู้ใช้งานอาจจะต้องคำนึงเพิ่มเติมว่าองค์กรเนี่ยขอข้อมูลไปเพื่ออะไรจำเป็นไหมที่เราต้องให้ข้อมูลนี้กับเขาเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการขอข้อมูลเหล่านั้นมันตอบโจทย์เราหรือเปล่าเพื่อเตรียมความพร้อมในการปกป้องสิทธิ์ส่วนบุคคลของเราเองครับ มีกฎหมายมากมายนะครับที่ผู้เก็บข้อมูลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจึงต้องมีการกำหนดนโยบายเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กรและให้ความรู้แก่บุคคลในองค์กรด้วยให้รู้ขอบเขตการเก็บรวบรวมการใช้การเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลมีระบบการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลที่ปลอดภัยมีการจำกัดการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลมีการบันทึกกิจกรรมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลสิ่งเหล่านี้ครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามเพื่อให้สอดคล้องกับหลัก พี ดี พี เอ ต่อไป มาถึงตรงนี้ครับทุกคนก็น่าจะพอทราบและเข้าใจแล้วว่า พี ดี พี เอ เนี่ยคืออะไรและเกี่ยวข้องกับเราอย่างไง สุดท้ายนี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่า พี ดี พี เอ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีหัวใจสำคัญก็เพื่อต้องการที่จะรักษาสิทธิพึงมีแก่เจ้าของข้อมูลว่าข้อมูลส่วนตัวของเขาเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยนำไปใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมตามความต้องการและยินยอมของเจ้าของข้อมูลอย่างแท้จริงครับ อย่างไรก็ตามครับผู้เป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยก็ควรที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเช่นเดียวกันว่าการให้ข้อมูลส่วนบุคคลในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรข้อมูลที่มีให้ไปเนี่ยมีเพียงพอกับวัตถุประสงค์นั้นแล้วหรือยัง หากมองว่ามีการให้ข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ของการขอข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถปฏิเสธการให้ข้อมูลนั้นได้ครับเพื่อเป็นการป้องกันการนำข้อมูลที่ไปใช้ในทางที่ผิดหรือหาผลประโยชน์จากข้อมูลส่วนบุคคลของเราก็เป็นได้ครับ สำหรับหัวข้อกฎหมาย พี ดี พี เอ คืออะไรสำคัญกับเรายังไงก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับหากมีข้อผิดพลาดใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหากท่านใดชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ช่อง Techtoro เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับข้อมูลข่าวสารที่ดีต่อไปสำหรับวันนี้ผมนนท์เทวันเอกมลกุลและ Techtoro ขอขอบพระคุณครับ
You are listening to AnythingTalk Podcast.